สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เปิดรายการแบบไม่ต้องเห็นหน้านะคะ ตอนนี้อ่าตอนนี้ตอนนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ จะพาไปดูเนื้อที่สี่ไร่นะคะสี่ไร่ติดคอนกรีตเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านสระอำเภอสามชุกนี่นะคะ นี่เลยค่ะ เราจะพามาดูเนื้อที่สี่ไร่นะคะโซนติดถนนอ่าติดคอนกรีตนะคะ เออนี่เลยค่ะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่ไร่นะคะ
ถึงหน้าแปลงแล้วครับ นี่เลยครับสี่ไร่ครับผม บอกขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนบาทนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นคอนกรีตนะครับ เสาไฟฟ้า ประปาพร้อมครับทำนาได้ทำปลูกบ้านได้เนาะ
ใช่ค่ะ โซนไปนี่ก็เป็นจะเป็นโซนของสู่บ้านหนองหินนะคะตำบลสามชุกอ่าตำบล
สาม
บ้านสระ
ตำบลบ้านตะ
อำเภอสามชุกบ้านเรานะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าคลิปทุกคลิปของดำชาแนลนะคะ มีโฉนดพร้อมนะคะโฉนดพร้อม รับโดยตรงจากเจ้าของที่เลยนะคะ ที่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เนี่ยค่ะ จะพามาดูแนวเขตของพื้นที่สี่ไร่นะคะ จะติดติดกับป่าป่ามะม่วงหน่อยเนาะ
ติดป่ามะม่วงครับ
ขวามือนี่จะมีมีเป็นสระเป็นสระของเจ้าของที่นะคะ จะแบ่งโซนให้ขายสี่ไร่นะคะ เขตแนวอยู่ที่ดอกรักเนาะดอกรักนี่เป็นแนวค่ะ
ดอกรักครับดอกรักแนวเขตครับนี่ครับแล้วก็คะนาข้างหน้านี่ฮะ ไปยันต้นมะม่วงอันนู้นหน้าถนนครับ
ใช่ค่ะ
หน้าถนน แล้วก็มาทิวต้นมะม่วงเนี่ยฮะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่สี่ไร่นะฮะเนื้อที่สี่ไร่ เขาบอกขายอยู่ไร่ละ
สี่แสนบาทต่อหนึ่งไร่นะคะขายยกแปลงค่ะ เป็นพื้นที่น้อย แต่ลูกค้าอยากจะขายเนาะแล้วก็มาเสนอให้ที่ช่องดำอ่าชาแนลเราเองนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่า
ผู้ติดตามเราเท่าไหร่ละ ถึงร้อยห้าสิบยังยัง
<laughs> อย่างนะคะก็
แต่อยากได้ได้กำลังใจ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของเราเนาะ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ไปเยอะๆแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ถามว่าเราขายได้สักแปลงยัง
ยังค่ะ
ยังเลยครับ
แต่ก็ภูมิใจค่ะที่มี เอฟ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะคะก็ขอบพระคุณมาก
เพราะว่าที่แต่ อ่าใช่เพราะว่าที่แต่ละแปลงอ่ะมันแพงมันสูงหลักล้านทั้งนั้น
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็คือว่าก็ยังว่านะคะ ยุคนี้ยุคโควิดนะคะเอาง่ายๆนะคะ
ใช่แต่เราก็ทำทำให้ให้ให้ลูกค้าดูให้เอฟซี
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดู
ใช่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อทางเพจดำชาแนลได้นะคะ มันจะมีเบอร์โทร ทาง Facebook หรืออะไรเงี้ยนะคะ ติดต่อได้ ค่ะ ถ้าไง อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ